สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตเมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับน้องพลอยน้องเพชรก็เดินทางมาด้วยและนี่คือบรรยากาศในช่วงของการไหว้พระนะครับก่อนที่จะทำการแสดงก็จะเป็นประจำในทุกๆค่ำคืนน้องพลอยน้องเพชรนะครับก็อยู่กับคุณย่าแตน นะครับแล้วก็บรรยากาศบนเวทีบอกเลยว่าคนเยอะคนแน่นนะครับมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศเลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ใครที่โสดตอนนี้ลุกขึ้นมาได้เลย ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียงใครจะปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณมา รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร เสียง ปรบมือดังๆให้กับน้องๆผมแน่ หมอลำเมืองสารคามเด้อ ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ถ้าแม่จนไอ้โดนเด็ดยามาก่อนเมื่อที่เล่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชว์อำนวยมาสาวคนสวยจอนมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากก็ขาอ่อนหน้าต้องแดนเขาจันพรในหัวใจอายซอยผู้ใดสว่ากล่าวหามาบอกเรียบร้อยความไม่อายคนทำต้องขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีเด้ อีหลีเด้อเห็นโลกเหลือบนตาข้าง ตาข้างย่างสนทางในจอบเบิ่งแต่มองหนึ่งหากบ่ได้ บ่ได้ยานที่อายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยานที่อายว่าบ่ควรเฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดต้องขออย่าอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงจะดีเนื้อเย็นยามหนาวสั่นเป็นบาเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในรนทางช่วยชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้ว่าเป็นหัวงูลงเป็นชนรู้ทางจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเต็มแรงให้ใจได้สู้งานบอกคิดบอกฝัน บอกคิดบอกฝันมาแรงงานคืออายคืออายสาวคนไทยเมืองไกลห่างเห็นน้ำทางทางเว้น ทางเว้นคือเห็นอายบ่แม่นโคนบ่แม่นโคนคือเห็นอายบ่แม่นโคนเฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  โลกนี้กลายคนเพราะว่ามีคนแบบเนื้อคลอยขอบพระคุณสาวเอลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซฟาเป็นใจลืมปัญหามันละเวลาก็เกินพอดีอยู่นอ ดีอยู่นอแต่ก็อยากขอเอาไว้ ไว้เอาไว้อย่าเมื่อไรอายเป็นห่วงอย่าสนใจบอกโก บอกห่วงก็ปองร้ายระวังทางระวังทางก็ปองร้ายระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
และนี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ำคืนที่ผ่านมาของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยส่วนวันนี้นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงอยู่วัดอีสานนะครับบ้านเพชรจังหวัดชัยภูมิอำเภอภูเขียวก็อย่าลืมไป happy วันวาเลนไทน์นะครับไปชมหมอลำใจเกินร้อย ให้เยอะๆนะครับไปสนุกสนานกันเต็มที่และนี่คือข่าวสารที่หยิบมาอัปเดตอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ